สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาสปอยบทบาทตัวละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจกันค่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องสิงห์สั่งป่าค่ะและสำหรับละครที่จะออกอากาศต่อในวันศุกร์หน้านะคะก็คือเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจค่ะก็จะเป็นละครแนวสืบสวนสอบสวนนะคะจากบทประพันธ์ของสัตรัตน์นะคะโดยผู้จัดค่ายมุมใหม่ค่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปชมละครตอนแรกกันในคืนวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคมนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะขอมาสปอยบทบาทที่แต่ละคนได้รับนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากซุปตาตัวแม่กันก่อนแล้วกันนะคะก็คืออั้ม พัชราภา ไชยเชื้อค่ะรับบทเป็นโสภิตาค่ะ โสภิตานะคะก็จะเป็นลูกสาวคนโตของโภคินค่ะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองแบบสุดโต่งเลยนะคะเป็นคนเจ้าระเบียบค่ะไม่รู้จักการประนีประนอมถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดค่ะเธอจึงได้ฉายาในวงการว่านางพญาค่ะเป็นคนที่รักน้องมากนะคะ โสภิตานะคะเป็นคนที่เกลียดการโดนหักหลังมากค่ะเพราะเธอเนี่ยฝังใจในวัยเด็กที่แม่ของเธอเนี่ยหักหลังพ่อโดยการคบชู้และก็ทิ้งเธอกับน้องสาวไปแบบไม่เหลียวแลเลยค่ะ คนต่อไปนะคะมิกค์ ทองระย้าค่ะรับบทเป็นเจตค่ะ เจตเป็นอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติค่ะที่ชีวิตต้องพลิกผันเพราะอารมณ์ร้อนของเขานะคะเมื่อมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเพื่อนแล้วเขาก็ใช้ปืนนะคะยิงขู่เพื่อนแต่ว่ากระสุนเนี่ยพลาดเป้านะคะไปโดนจุดสำคัญทำให้คู่กรณีนะคะตายและเขาต้องมาติดคุกค่ะและพอเขาพ้นโทษออกมาได้นะคะก็มีเหตุทำให้เขาเนี่ยต้องมารับจ้างเป็นมือปืนค่ะ แต่ในส่วนลึกๆของเขาเนี่ยเจตจะเป็นคนที่มีจิตใจดีเพียงแต่เขาจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนและถ้ารักใครก็จะรักจริงค่ะ แจมมี่ปาณิชดาค่ะรับบทเป็นสารารินเป็นน้องสาวคนเดียวของนางเอกหรือโสภิตานะคะเนื่องจากว่าสารารินเนี่ยค่ะโตมากับพี่สาวที่เป็นทั้งแม่แล้วก็พี่ในเวลาเดียวกันนะคะที่พี่สาวเนี่ยเป็นคนเจ้าระเบียบค่ะทำให้เธอเนี่ยไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนที่เก็บกดอมทุกข์หน้าตานะคะจะดูเศร้าสร้อยตลอดเวลานะคะเป็นคนที่พูดน้อยแต่พอสราลินโตเป็นสาวขึ้นนะคะก็เริ่มที่จะมีความรักก็จะจริงจังกับความรักมากนะคะและเมื่อผิดหวังจากความรักเนี่ยเธอก็หาทางออกไม่ได้เลยเลือกที่จะฆ่าตัวตายเป็นทางออกค่ะ คนต่อไปค่ะพีท ทองเจือค่ะรับบทเป็นกรีธาค่ะเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญของอันธำรงต่อหน้าอาจดูดีค่ะเป็นนักธุรกิจที่สง่างามภูมิฐานแต่เขากลับอยู่เบื้องหลังขบวนการขนไม้เถื่อนค่ะ คนต่อไปนะคะ บิ๊ก ทองภูมิค่ะ รับบทเป็นราวินค่ะ เป็นคู่หมั้นของโสภิตาค่ะ เป็นคนที่ต่อหน้าโสภิตาเนี่ยจะดูเป็นคนที่ซื่อสัตย์ทำให้โสภิตาไว้วางใจค่ะว่าเชื่อใจได้ แต่ลับหลังค่ะแอบรักน้องสาวของตัวเอง ก็คือแอบรักสรารินค่ะ และคาดว่าน่าจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันค่ะ แล้วสรารินก็ท้อง แต่ว่าเขาไม่รับผิดชอบค่ะ จึงเป็นชนวนให้สรารินคิดสั้นได้ค่ะ และก็น่าจะมาใส่ไฟกับโสภิตาค่ะว่าสรารินเนี่ยท้องกับเจดค่ะ สำหรับคนต่อไปค่ะ ดนกนินค่ะ รับบทเป็นสุพงษ์เป็นเพื่อนสนิทของเจดค่ะ คอยช่วยเหลือเจดไม่ว่าจะเป็นที่พัก หรือเครื่องอำนวยความสะดวกให้เพื่อนค่ะ ในตอนที่จับตัวนางเอกไปค่ะ พิมพิมพันธ์ค่ะ รับบทเป็นสุภัทราค่ะ เป็นแม่เลี้ยงของโสภิตา หรือเป็นภรรยาใหม่ของโภคินค่ะ ชอบอิจฉาลูกเลี้ยงอย่างโสภิตาค่ะ เพราะสุภัทราเนี่ยน่าจะมีความรู้สึกพิเศษกับรวิน ซึ่งเป็นคู่หมั้นของโสภิตาด้วยค่ะ วิทย์ภูธริศค่ะ รับบทเป็นโภคินค่ะ ซึ่งเป็นพ่อของโสภิตาและก็สรารินค่ะ เป็นเจ้าพ่อวงการค้าไม้ยักษ์ใหญ่นะคะ ที่ใครๆก็ต้องยอมก้มหัวให้ค่ะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมาค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงการสปอยบางส่วนเท่านั้นนะคะ ซึ่งเรื่องเต็มๆก็น่าติดตามชมมากเช่นเดียวกันค่ะ และถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าขาดตกบกพร่องอย่างไรนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันค่ะ ยังไงก็รอติดตามชมเรื่องราวจากศัตรูสู่หัวใจทางช่อง7 SD โดยเริ่มตอนแรกคืนวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคมนี้ค่ะ ชมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ